สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับน้องไอซ์สาวลาวอีกแล้วเนาะทุกคน กะบ่ได้พบกับน้องไอซ์ดนนะเนาะทุกคน มื้อนี้น้องไอซ์ก็บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง ไข้แน่เนาะแล้วก็มาเบิ่งพ่อใหญ่พี่น้อง พ่อใหญ่ก็จากไปแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้ญาติพี่น้องก็มาเบิ่งพ่อใหญ่หลายทุกคน สิเสียงบ่ดังปานใดเนาะทุกคน เสียงจากเขาอยู่หลุมเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ทุกคน มาเบิ่งพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ก็นอนอยู่ในพู้น นี่ทุกคน เฮ็ดกินหรือว่าล้างถ้วยก็อยู่ไร่นาพี่พี่น้อง ลมแรงพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว นี่ทุกคน คนก็มาหลาย นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดตอนเพลแล้วทุกคน ทุกคน ทุกคนที่มาก็กินข้าวเนาะทุกคน เต็นท์ก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคน ก็เอามากางเนาะ พอเพิ่นก็กินข้าวอยู่ ตั้งอิหยังยายใช่ ลมก็แรงแรงพี่น้อง ลงใส่พ่อใหญ่เนาะทุกคน ปลาไว้กระดำบ่ทันได้ใส่พี่น้อง มื้อแลงมื้อแลงจั่งสิได้ใส่เนาะ น้องไอซ์ก็บ่ค่อยสบายพี่น้อง เสียงก็อยากแหบๆแหน่ คนอยู่เทิงก็เต็มอยู่
พุทธรูปในที่นี้นะว่า ใช่อันนั้น อืม เออเออหลังมือ
เอาเอาเอาเข้าไป
เอากี้ก็สลมก็มา อืมก็กินข้าวอ่ะเอาเลยเอาเลยกิน กินไปก่อนเนี่ย <laughs> การนวดนะ ของกินก็ได้ กินกับว่าท่านไหน เพียงเพาะปานใดเนาะพี่น้องอืมแดกจะได้แหละอืม คนก็ได้ ส่วงไก่บ่ ไก่ต้มเป็ดพี่น้อง กินไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ อิหยังแดง เออแดงก็บ่กินโอ้ จะมีกาแฟผมกินข้าวได้หลาย โอ้ อืม คนก็หลายเนาะพี่น้องหลายเติบนะ คนหลายก็ถือว่าบุญพ่อใหญ่ก็ได้นะพี่น้อง ข้าวมันสิเอ้ย แม่กินแต่บ่ข้าว กินข้าวเด้นุ่มนุ่มกินบ่นุ่ม นั่นนี่นั่นกล่องหนึ่งไปใช้เบิดแล้วบ่ นี่ มันซื้อเอานมมาอืม อืมยังยังบ่ทันได้เอาข้าว โอ้ นี่ก็มา จอกนี่ก็ นี่นะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิเอาพ่อใหญ่เข้า โล โอ้ยอีตนเด้ ตนพ่อเด้
บ่ซับออกนะใส่อันนี้ หาบ่ซับออกนะ
บ่เห็นบ่
เห็นค่ะ
เออ บ่เห็นหน้าได้บัด โอ้ย
ไปไปเพื่อสิอันนี้ช่วยเราไปดีไปสู่มาสุขดีแต่ว่า
อืม อืม
เป็นหยัง
อืม
ไป
ต้อง ไปดี
เพิ่นนอนเชยบ่ลักไป เออ เออก็เมื่อยธรรมดาคือเรานอนนั่นแหละ
เฮ็ดจะได้น่ะ
อืมพ่อใหญ่เอ้ย อืมเขาเว้าเขา
ปูเอาปู
ประตูได้บ่เปิดฮะ นะ
สูดไปอีกนิดนึงสูดขึ้น
อ้ามันแจ้งให้มันแจ้งแต่ว่า
สูดไปทั้งนี้นิดนึง สูดขึ้นเทิงมันบ่วิดขาเออ เอาใส่เกือบให้แล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะตุ้มให้น้อง
นี่คือเก่าเฮ้ย
เอาออกบ่
อัดแจกเพื่อสิไข่ละเนาะ
เอาเอาออกจะได้บ่ได้เต็งบ่ หันนั้นสิ
ตอกตอกเบื้องนี้ตอกเบื้องนี้
เอามาเมื่อทีแล้วเริ่มจะทำเย็ดอยู่แล้ว
ตองมัดคู่อันเป็นบ่คู่อันส่วนบ่
ตั้งมาแก้เอาเอาเชือกฟาง
เอง แก่
บ่มีบ่เอาเชือกฟางมา
แก่ผู้บ้าน
อืม พ่อใหญ่ก็จาก เฮาไปเนาะพี่น้องเอ้ย
โตโตแล้ว ข้าหนาแม่
อืม อืม เกิดนาแห่งโลแห่งงามแล้ว
ทาแป้งทาหยังให้
เกี้ยงนะ ข้าเอง
มาแสบ เออแสบ
อืม
เออพ่อใหญ่เอ้ย
ทาแป้งให้แล้ว
นั่งเกี่ยวมา ขนาดพ่ออย่างนี้เป็นของเป็นป้านะถ้าเกี่ยงยังง่ะ
เพราะมันจะเปียก
อืม อืม
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซัก สิซักกอกโมนใส่พ่อใหญ่เนาะ ซักกอกโมนใส่พ่อใหญ่ แต่ลูกก็บ่อยากให้ซักเนาะ ซักกอกโมน ซักกอกโมนให้พ่อใหญ่เนาะพี่น้อง สงสารจังเลย โอ้ยเจ็บแล้วพ่อเอ้ย ใส่กอกโมนเนาะ แต่อีกตนเด้ ใส่กอกโมนเนาะพี่น้อง บ่มีศพอันนั้นแช่แข็งอยู่ ลาวฮะ อยู่บ้านนอก กินก็บ่ให้ซักแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ มาแต่ซื้อของเนาะพี่น้อง โอ้ ค้นของ มาแต่ซื้อน้ำซื้ออันนี้ ใส่แต่แก๊สอันนั้น เอามาเปิดเบิ่ง
แต่เราก็เห็นนะ บ้านเลย
อืม อืมอืมพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้เฮือน ขี้ได้ ใช่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หูแหล้วบัดนี้ อืม ใส่เรียบร้อยแล้ว อืม นี่พี่น้องเอ้ย อันนั้น เขาโหนเนาะเพิ่นก็ซื้อหมากไม้มาให้พ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ สิได้กินเนาะ ก็เลยพ่อใหญ่ก็เลย เสียก่อน นี่
เอามาแต่เวียงจันทน์
ฝากมาแต่เวียงจันทน์ของหลานเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้กิน
ฝากไม้พ่อใหญ่เบิ่งกันได้อพี่น้องเอ้ย
อืม เพิ่นว่ามีหมากไม้มาให้พ่อใหญ่
ทูบอก
กินกับข้าวพ่อใหญ่ก็เลยไปก่อนเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
หากิน
บางเยี่ยมมาจากไหนวะ
เมืองคง เพิ่นฝากเพิ่นเมืองคง ของหลานเพิ่นฝากมาให้พ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้กินนำ ซ้ำ โอ้โห
ว่าแล้ว
แล้วกับ ขอมกขอบใจเด้อสำหรับของฝากให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย มาจากเวียงจันทน์
เวียงจันทน์เด้อพี่น้องเอ้ย มัก
มาฝากมาให้พ่อใหญ่
มักอีหยังก็ มักแอปเปิ้ล
พ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้ กิน ได้ก็ขอบขอมกขอบใจ
มักเกียกเด้อพี่น้อง
เด้อ น้ำดานที่อยู่เวียงจันทน์
ก็นี่บักม่วงซุปเด้อพี่น้องให้พ่อใหญ่
อืมค่ะม่วงชุดให้พ่อใหญ่
เพิ่นมาพ่อใหญ่เพิ่นมา เพิ่นมาพ่อใหญ่เพิ่นมาเพิ่นก็ฝากมาให้
คลิปนี้กะจิขอหยุดส่ำนี้เนาะพี่น้อง จังไดกับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องไอซ์แล้วก็ น้องไอซ์
ใช้ซื้ออีหยังมา
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ยังดี